สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะมาแกงส้มค่ะ แกงส้มปลากระพงนะคะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ แล้วก็ ที่พิเศษก็คือ ตับปลาด้วยค่ะ มีกระเพาะปลานะคะ แล้วก็ส่วนของเครื่องในของปลากระพงนะคะ ที่เราจะมาแกงนะคะ แกงส้มนะคะ เป็นแกงส้ม เนื้อปลากระพงกับเครื่องในปลาค่ะ เราจะใส่ผักก็คือ แกงกับยอดมะพร้าวค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เพราะส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เครื่องแกงส้มค่ะ ที่คุณย่าปั่นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใส่กันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำซุปไก่ค่ะ หนึ่งหม้อค่ะใช้น้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไป เพราะว่าเครื่องแกงยังมีอยู่เยอะใช่ไหมคะ เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะคุณย่าก็จะเติมน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะ สักสองทัพพีนะคะ จากนั้นนะคะ คุณย่าก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ยอดมะพร้าวนะคะ ใส่เกลือไปค่ะ ถ้าไม่เค็มนะคะ ขอปรุงด้วยเกลือนะคะเติมน้ำตาลลงไปเลยนะคะ ปรุงรสได้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ปลานะคะ เราจะต้องปรุงรสนะคะ ให้ได้ ตรงที่เราต้องการแล้วถึงจะใส่ปลาลงไปนะคะ เพราะว่าตอนใส่ปลาเราจะคนไม่ได้ค่ะ ก็เป็นน้ำพริกแกงส้มทั่วไปนะคะ ใส่ละลายด้วยน้ำซุปนะคะ มีน้ำซุปหนึ่งหม้อก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณย่าจะเติมน้ำตาลลงไปอีกสักนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำแกงของคุณย่านะคะ รสชาติจะ กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ พอดีไปหมดเลยค่ะ แม้แต่ รสเค็มนะคะ ความเค็มที่เรารู้สึกได้จากการชิมความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกนะคะ ความหวานที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ มันกำลังดีแล้วค่ะ คุณย่าก็จะใส่ปลาเลยนะคะ เนื้อปลากระพงขาวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คุณย่าก็แกงเนื้อปลากระพงขาวมาหลายเมนูแล้วนะคะ คุณย่าใช้ปลากระพงขาวมาหลายเมนู แต่ว่าวันนี้เราจะใช้แกงด้วยยอดมะพร้าวนะคะ ที่เพิ่มเติมมาจากครั้งที่แล้วก็คือ เครื่องในของปลาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือตับของปลานะคะ ซึ่งแบบ แกงแล้วรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ของตับของปลาที่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็ต้อง ปลามีน้ำหนักตัวประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะคะ ตั้งแต่ ห้า กิโลขึ้นไปเนี่ยค่ะ เราจะได้ไส้แบบเครื่องในปลาชิ้นใหญ่นะคะ น่าทานไหมคะ เนี่ยเครื่องในปลาเป็นพวกกระเพาะ พวกกระเพาะปลานะคะ ก็จะมีส่วนของตับนะคะ สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พอเราดูว่าเนื้อปลาสุกนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไข่เจียวหนึ่งจานอยู่แล้วค่ะ พร้อมแล้วไปทานกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ หากชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คุณย่าด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ